สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับของคุณได้เป็นไพ่ Nine of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Swords นะครับ หนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Three of Cups เป็นไพ่ Five of Wands โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ กงล้อแห่งโชคชะตา Two of Swords โอ้สิบเหรียญนะครับ แปด ถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ King of Cups อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Hierophant โอเคครับไพ่ถูกเปิดไว้ครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเท่าที่ดูนะชาวมีนลัคนามีนอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของอ่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะการงานเพราะตอนนี้ดาวการงานของชาวมีนและก็ลัคนามีนได้โคจรอยู่ในภพเรือนที่สามจริงๆถือว่าเป็นเรือนของการติดต่อการสื่อสารเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคอยู่เป็นตำแหน่งโยกหน้าลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาว การงานของคุณได้เดินโคจรวิกลคติการหรือโคจรถอยหลังทำให้เกิดข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะทำให้สิ่งต่างๆนั้นมีในเรื่องของความผิดพลาดล่าช้าตกหล่นไม่แน่ไม่นอนทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจกับในเรื่องของศักยภาพของสิ่งที่เราทำไปแล้วมันจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งแบบไหนตอบรับแบบไหนหรือสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับคนอื่นจะ reaction อย่างไรกับเราอะไรแบบนี้มันอาจจะเกิดประเด็นและปัญหากันเกิดขึ้นได้นะครับเท่าที่ดูเพราะมันมีการติดการเลื่อนการล่าช้ามีในเรื่องของความผิดหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลต่อในเรื่องของความรู้สึกทำให้เราอาจจะมีประเด็นและก็ปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับได้อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากเราหรืออาจจะเกิดจากคุณก็ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะดาวประจำตัวกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันด้วยดังนั้นมันจะต้องเกี่ยวพันกับตัวคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่เล็กน้อยก็ต้องมากนะครับมันอยู่ที่ว่าปัญหาสิ่งเหล่านั้นคุณหาทางออกได้มากหรือน้อยแค่ไหนแต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งกลัวนะครับคือมันก็เป็นประเด็นปัญหาบ้างแหละที่ต้องแบบเออโอเคไม่ไม่โอเคบ้างนะครับมีไพ่ใบนี้เลย Five of Wands เกิดขึ้น Five of Wands หมายถึงเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่อาจจะดูเหมือนกับ ดูมันทำแล้วมันไม่ได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็ค่อนข้างเครียดกังวลกับความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนกับเรื่องของการทำงานอยู่เพราะอะไรครับเพราะเราทำไปแล้วนะครับบางอย่างเราทำตรงทำทันเวลาทำในสิ่งที่เราควรจะต้องทำแต่ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ตรงปกมันไม่ตรงในสิ่งที่เราทำอ่ะมันก็อาจจะทำให้เรามีประเด็นและปัญหากับบุคคลอื่นได้ถูกไหมครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งละหรือสองเราอาจจะทำงานไม่ทันปั่นงานไม่ทันทำให้เราอาจจะมีประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นได้เพราะเราอาจจะมีในเรื่องของ การที่ทำอะไรแล้วค่อนข้างดูแบบมันมีปัญหาติดขัดหลายอย่างทำให้เราเครียดนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถหาทางออกได้ว่าตกลงแล้วอ่ะงานที่เรากำลังทำมันจะไปจบตรงไหนมันจะไปอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีประเด็นปัญหาตรงนี้ได้นะครับหรือมีคนอาจจะทำอะไรไม่ชัดเจนกับคุณนะครับมีสามกรณีเกิดขึ้นกับในเรื่องของการงานของชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนเนาะบางคนอาจจะเครียดมากค่อนข้างที่จะแบบว่าอยาก move on กับ การงานไปเลยพูดง่ายๆคืออยากจะจะละทิ้งการงานไปนะครับ Eight of Cups บางคนอยากทิ้งงานไปเลยเพราะอยากจะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากทำแล้วอ่ะเพราะเหนื่อยกับการที่เราจะต้องมามีปัญหากับความไม่ชัดเจนใดๆแล้วก็มาเครียดมาวิตกกังวลทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของเราหรือมันอาจจะไม่ใช่แบบเหตุผลของเราคนเดียวแต่เราต้องมาแบกรับ สิ่งต่างๆพอไม่ทันไม่ได้ก็ ทำให้เราต้องเสียเครดิตไปด้วยอะไรประมาณนี้เพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องทำงานทีมเวิร์กถูกไหมเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการ ศาสตร์ชะศาสตร์ชะเนี่ยหมายถึงสังคมแปลว่าเราต้องทำงานร่วมกับสังคมแต่ สังคมอ่ะนะครับมันไม่ได้ดีมัน toxic กับเราประมาณนี้ได้นะครับก็เลยทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างดูล่าช้า delay ดูไม่ได้ดูมันไม่ไม่ make sense กับสิ่งที่เรากำลังทำก็เลยทำให้เราอาจจะมีปัญหาให้ต้องสองจิตสองใจว่าตกลงเราจะ move on ดีไหมอะไรประมาณนี้ใจเย็นนะครับการเงินยังดีแต่การงานมีปัญหาแน่นอนสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเนาะไม่มากก็น้อยนะครับก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันยังมีกงล้อแห่งโชคชะตามาแปลว่าตัวคุณเองยังสามารถปรับและเปลี่ยนแปลงได้นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้หรือคุณอาจจะยังมีตัวช่วยอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมให้กับตัวคุณมากขึ้นตอนนี้มีดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นมหาจักรนะครับอยู่ในเรือนการงานในช่วง หนึ่งถึงห้า ธันวาหลังจากวันที่ห้าดาวศุกร์จะโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะครับก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะไปอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ในช่วงประมาณหลังวันที่ห้าธันวาก็จะทำให้เรามีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จได้นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกในสิ่งดีๆสิ่งเหล่านั้นได้นะครับมันก็เลยจะทำให้เราเปลี่ยนผ่านแก้ไขปัญหาด้วยการที่เราต้องใช้สติกับการตั้งมั่นกับการ บริหารจัดการหรือพยายามมีแผนสำรองนะครับในการทำสิ่งต่างๆให้รอบคอบรัดกุมมากกว่านี้เพื่อเราจะได้ทำในสิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์ที่ตอบรับในสิ่งที่เราปรารถนาได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ามันอาจจะดูติดติดขัดขัดบ้างแต่ว่าในท้ายที่สุดมันก็อาจจะดูมีการปรับมีการแก้ไขได้ถ้าเรายังใจเย็นสู้แล้วก็แก้ไขปัญหาอยู่แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อมันทุกข์มานานละมันมีความรู้สึกว่าแบบอึดอัดใจเพราะตอนนี้ดาวราหูเนี่ยกุมลัคนาสำหรับชาวมีนมาจากภพวินาศวินาศเนี่ยหมายถึงเวลาโคจรทับลัคเราจะรู้สึกอึดอัดเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการใช้อารมณ์เบียนบ่อนในเรื่องอารมณ์มันจะทำให้เราค่อนข้างแบบหัวเสียแล้วก็ค่อนข้างใช้อารมณ์กับในเรื่องของความรู้สึกมากจนเกินไปนะครับไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแค่ว่าราหูมันทับมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอะนะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่อนข้างที่จะแบบใช้อารมณ์กับการตัดสินใจเร็วกว่าปกติอะไรประมาณเนี้ยหุนหันพลันแล่นมากขึ้นมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูประกอบกับการที่เราทำให้เกิดความเครียดความวิตกความกังวลมากับในเรื่องของความรู้สึกก้าวดาบมันคือความรู้สึกที่เราแบบเครียดกังวลอยู่กับปัญหาสิ่งเหล่านั้น วิธีการแก้พระรหัสก็ก็ถอยหลังไปด้วยมันก็เลยทำให้ตัวที่เรามีสติเนี่ยมันเลยดู ดูยากดูช้าดูหน่วงไปก็เลยต้องใช้สติแบบย้ำคิด ทบทวนไตร่ตรองตรึกตรองแบบสุดๆนิดนึงนะสำหรับชาวมีนนะบอกบอกไว้ก่อนนะครับว่าไปไปไม่ถูกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะครับยังมีไพ่ The Hierophant ถ้าคุณพยายาม ควบคุมสถานการณ์และใช้สติเยอะๆหน่อยกับการที่จะต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมในเรื่องของ การที่ไม่ได้ดั่งใจของตัวเองเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะดูช้าและดีเลย์มากๆนะครับทำให้ทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่แน่ไม่นอนมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความหวั่นไหวความไม่มั่นใจสองดาบบางครั้งเราก็สองจิตสองใจนะว่าตกลงจะทำยังไงนะครับจะแก้ไขปัญหาจะอยู่ต่อหรือจะไปมันมีอะไรให้เราต้องคิดหลายอย่างนะครับรอบด้านแล้วก็วิตกกังวลเครียดอยู่พอสมควรค่อยเป็นค่อยไปยังมีโอกาสยังมีทางรอดยังมีทางไปให้สำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนอย่างที่บอกถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ไฮโลแฟนเกิดขึ้นนะครับอาจจะยังคอช่วยแก้ไขหรือบรรเทาอะไรได้บ้างนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมจากคิงถือถ้วยนะครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่เพศชายนะครับที่ยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนเน้นเพศชายแต่ถ้าเป็นเพศหญิงเพศทางเลือกก็ได้แต่ว่าอาจจะน้อยหน่อยแต่เพศทางเพศชายเนี่ยจะช่วยเหลือและก็สนับสนุนให้กับตัวคุณได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเนาะประมาณนี้ก็อาจจะแบบปรับและแก้ไขปัญหาหรือ ช่วยออกวิธี แนวคิดอะไรแนวปฏิบัติต่างๆอาจจะมีสิ่งเหล่านี้ได้นะครับเนาะประมาณนี้ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ การเงินกันบ้าง อิทธิพลของการเงินช่วงนี้มีโอกาสที่ชาวราศี มีนลัคนามีนจะได้ลาภลอยนะครับมีโอกาสที่จะมีการได้ลาภลอยเกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จสิ่งดีๆนะครับนะได้ประสบความสำเร็จได้ประมาณนี้เลยจากกงล้อแห่งโชคลาภเนาะมาพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญสิบเหรียญโอ้โหงานแย่แต่เงินดีมากเงินเด่นเงินปังนะครับสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะมีไพ่สิบเหรียญเกิดขึ้นสิบเหรียญหมายถึงการเงินที่หมุนได้สะพัดแบบอู้ฟู่แบบมาจับเต็มเต็มเต็มเลยนะครับนะหนึ่งเหรียญคือความมั่นคงกับในเรื่องของการเงินการเงินที่ยังมีเสถียรภาพยังมีความมั่นคงยังมีเงินกินเงินใช้เงินเก็บยังมีในเรื่องของทรัพย์สินสิ่งต่างๆมีอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับและยังมีโชคลาภเข้ามาอีกนะรวมกันเลยดังนั้นชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับได้แบบการเงินแบบเต็มๆนะครับเต็มไม้เต็มมือเต็มแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของการมีโชคลาภแล้วยังมีลาภลอยแล้วยังมีการเงินที่แบบสะพัดหมุนเงินได้ดีได้คล่องมากขึ้นนะครับประมาณนี้เลยแต่ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง อย่าเพิ่งเซ็นค้ำเซ็นกู้ให้กับใครแล้วก็อย่าเพิ่งทำเอกสารสัญญากับใครควรต้องระมัดระวังพิเคราะห์พิจารณาให้ดีเพราะอาจจะมีประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการเงินเพราะถ้าเกิดคุณไม่อยากมาเครียดคุณไม่อยากมาแบบวิตกกังวลว่าฉันจะได้เงินคืนไหมได้เงินเต็มจำนวนไหมครบไหมหรือได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรหรือไม่ได้เลยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ชาวมีนลัคนามีนต้องพิเคราะห์พิจารณาเพราะมีไพ่เก้าดาบและก็เจ็ดดาบเจ็ดดาบหมายถึงขโมย ถ้าแปลตรงๆก็คือถูกหลอกแล้วแหละประมาณนั้นแล้วก็ทำให้เราวิตกกังวลดังนั้นปัญหาสิ่งเหล่านี้แก้ได้ด้วยการที่เราไม่ให้คนอื่นยืมเงินนะครับนะไม่ให้คนอื่นยืมเงินให้เราพยายาม ควบคุมในเรื่องของความเสี่ยงให้มากขึ้นอย่าเสี่ยงอะไรมากจนเกินไปนะครับเนาะเสี่ยงได้แต่ไม่ได้แปลว่าเสี่ยงแบบมากจนเทหน้าตักหรือ all in หรือว่าไม่มีความรู้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วไปลงทุนอันนี้อาจจะมีประเด็นแล้วก็ปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับเนาะเราเห็นในตามทีวีมากมายนะให้เราพยายามควบคุมสถานการณ์ในสิ่งเหล่านั้นนะให้เราพยายามแบบอย่า อย่าไปแบบกระโจนลงไปมากจนเกินไปเอาแต่รับความเสี่ยงได้นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเรารับความเสี่ยงได้ ถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนนะครับแบบนั้นเป็นต้นอันนี้ถึงจะถึงว่าเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเนาะเพราะการเงินยังหมุนได้สะพัดโอเคมากๆเลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับคือเราไม่ได้มาสนับสนุนให้ใครมาลงทุนนะครับในในของ คลิปนี้แต่แค่มาบอกจังหวะว่าคุณมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามามีลาภลอยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมเท่านั้น แต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น แอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ